อยากให้ลูกแข็งแรง คุณแม่ตั้งครรภ์ต้องสตรองก่อน นี่คือการฝึกการออกกำลังกายสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ สี่ถึงหก เดือน เริ่มกันเลย ท่ายืนย่ำเท้าอยู่กับที่ ยืนแยกเท้าประมาณช่วงหัวไหล่ แล้วยกเข่าขึ้นลง สลับซ้ายขวา หายใจเข้าออกปกติ ทำ ยี่สิบ ครั้ง โดยเริ่มทำจากช้าๆไปก่อน แล้วเพิ่มความเร็วขึ้น
ประโยชน์ที่ได้รับ กล้ามเนื้อก้น สะโพก ขาและน่องแข็งแรง หัวใจและปอดแข็งแรง
ท่ายืนเขย่งปลายเท้าสองข้าง ยืนแยกเท้าประมาณช่วงหัวไหล่ แล้วเขย่งปลายเท้าสองข้างขึ้นพร้อมกัน จนรู้สึกตึงที่น่อง ค้างไว้สามวินาที แล้วกลับมาสู่ท่าเดิม หายใจเข้าออกปกติ ทำ สิบสอง ครั้งต่อเซต พัก สามสิบ วินาที ทำ หนึ่งถึงสอง เซต เริ่มทำจากช้าๆ ไม่กระชากกล้ามเนื้อ เพราะอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บ หรือเซล้มได้
ประโยชน์ที่ได้รับ กล้ามเนื้อน่องและหน้าแข้งแข็งแรง คลายการปวดเมื่อย ภายหลังจากการเดินนานๆ
ท่ายืนดันกำแพง ยืนห่างกำแพงประมาณหนึ่งก้าว วางมือสองข้างบนกำแพง แขนเหยียดตรง งอข้อศอก โน้มตัวไปด้านหน้าพร้อมหายใจเข้า ค่อยๆดันแขนกลับสู่ท่าเดิม พร้อมหายใจออก
ทำ สิบสอง ครั้งต่อเซต พัก สามสิบ วินาที ทำ หนึ่งถึงสอง เซต
ค่อยๆทำช้าๆ ไม่กระชากกล้ามเนื้อ เพราะอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บที่ต้นแขน ข้อมือ และเซล้มได้
ประโยชน์ที่ได้รับ กล้ามเนื้ออก หัวไหล่ และแขนแข็งแรง
ท่ายืนเตะขาไปด้านข้าง ยืนเท้าชิดกัน มือจับพนักพิงเก้าอี้ เตะขาออกด้านข้าง พร้อมหายใจออก ลดขาลงสู่ท่าเดิม พร้อมหายใจเข้า
ทำสลับซ้ายขวาข้างละ สิบสอง ครั้งต่อเซต พัก สามสิบ วินาที ทำ หนึ่งถึงสอง เซต
ค่อยๆทำช้าๆ ไม่กระชากกล้ามเนื้อ เพราะอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บที่ต้นขาได้
ประโยชน์ที่ได้รับ กล้ามเนื้อต้นขาด้านนอกและสะโพกแข็งแรง
ท่ายืนสควอตกับเก้าอี้ ยืนจับพนักพิงเก้าอี้ไม่มีล้อเลื่อน ก้าวเท้าไปข้างหน้าหนึ่งก้าว ย่อเข่า หย่อนก้นลงเล็กน้อย พร้อมกับหายใจเข้า เหยียดขากลับสู่ท่าเดิม พร้อมหายใจออก
ทำข้างละ สิบสอง ครั้งต่อเซต พัก สามสิบ วินาที ทำ หนึ่งถึงสอง เซต
ค่อยๆทำช้าๆ ไม่กระชากกล้ามเนื้อ เพราะอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บที่ต้นขาได้
ประโยชน์ที่ได้รับ กล้ามเนื้อก้น สะโพก และต้นขาแข็งแรง ท่าบริหารกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหน้า
นั่งบนเก้าอี้ไม่มีล้อเลื่อน และมือสองข้างถือขวดน้ำไว้ข้างลำตัว ค่อยๆยกขวดน้ำขึ้นมาอยู่ในระดับหัวไหล่ พร้อมหายใจออก ลดแขนลงสู่ท่าเริ่มต้น พร้อมหายใจเข้า ทำสลับซ้ายขวา ข้างละ สิบสอง ครั้งต่อเซต พัก สามสิบ วินาที ทำ หนึ่งถึงสอง เซต ค่อยๆทำช้าๆ ไม่กระชากกล้ามเนื้อ เพราะอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บที่ต้นแขนข้อมือได้
ประโยชน์ที่ได้รับ กล้ามเนื้อต้นแขนด้านหน้าแข็งแรง ท่าบริหารกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลัง
นั่งบนเก้าอี้ไม่มีล้อเลื่อน ถือขวดน้ำ ยกไว้ข้างศีรษะ ใช้มืออีกข้างประคองบริเวณข้อศอก เหยียดแขนขึ้น พร้อมหายใจออก งอข้อศอกลงพร้อมหายใจเข้า ทำข้างละ สิบสอง ครั้งต่อเซต พัก สามสิบ วินาที ทำ หนึ่งถึงสอง เซต ค่อยๆทำช้าๆ ไม่กระชากกล้ามเนื้อ เพราะอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บที่ต้นแขน ข้อมือ และเซล้มได้
ประโยชน์ที่ได้รับ กล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลังแข็งแรง
ท่านั่งอ้าหุบขาสองข้าง นั่งบนเก้าอี้ไม่มีล้อเลื่อน หลังตรง กางขาทั้งสองข้างออกด้านนอก พร้อมหายใจออก หุบขาเข้าสู่ท่าเดิม พร้อมหายใจเข้า ทำ สิบสอง ครั้งต่อเซต พัก สามสิบ วินาที ทำ หนึ่งถึงสอง เซต ค่อยๆทำช้าๆ ไม่กระชากกล้ามเนื้อ เพราะอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้
ประโยชน์ที่ได้รับ กล้ามเนื้อสะโพก ต้นขาด้านใน และด้านนอกแข็งแรง
ท่านั่งเตะขาสลับข้าง นั่งบนเก้าอี้มั่นคง ไม่มีล้อเลื่อน หลังตรง เตะขาออกไปข้างหน้า พร้อมหายใจออก ลดขาลงสู่ท่าเดิม พร้อมหายใจเข้า ทำสลับซ้ายขวา ข้างละ สิบสอง ครั้งต่อเซต พัก สามสิบ วินาที ทำ หนึ่งถึงสอง เซตค่อยๆทำช้าๆ ไม่กระชากกล้ามเนื้อ เพราะอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บที่ต้นขาได้
ประโยชน์ที่ได้รับ กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าแข็งแรง
ท่านั่งกระดกเหยียดปลายเท้า นั่งบนเก้าอี้ไม่มีล้อเลื่อน หลังตรง แขนสองข้างวางข้างลำตัว ยกเท้าสองข้างขึ้น และเหยียดปลายเท้าไปข้างหน้า ค้างไว้สามวินาที กระดกปลายเท้าสองข้าง เข้าหาลำตัว ค้างไว้สามวินาที หายใจเข้าออกปกติ ทำสิบสองครั้งต่อเซต พักสามสิบวินาที ทำ หนึ่งถึงสอง เซต ค่อยๆทำช้าๆ ไม่กระชากกล้ามเนื้อ เพราะอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บที่ต้นขาและน่องได้
ประโยชน์ที่ได้รับ บริหารกล้ามเนื้อน่องและหน้าแข้ง
ท่านอนตะแคงยกขา นอนตะแคง ค่อยๆยกขาขึ้นตรงๆ จนรู้สึกตึง พร้อมหายใจออก ค้างไว้สามวินาที ลดขาลงสู่ท่าเดิม พร้อมหายใจเข้า ทำข้างละ สิบสอง ครั้งต่อเซต พัก สามสิบ วินาที ทำ หนึ่งถึงสอง เซต ค่อยๆทำช้าๆ ไม่กระชากกล้ามเนื้อ เพราะอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้
ประโยชน์ที่ได้รับ บริหารกล้ามเนื้อน่องและหน้าแข้ง คูลดาวน์ ท่ายืดกล้ามเนื้อข้างลำตัว
นั่งขัดสมาธิ มือข้างหนึ่งวางไว้บนพื้น เหยียดแขนซ้าย ข้ามศีรษะไปทางด้านขวา และกลับสู่ท่าตัวตรง หายใจเข้าออกปกติ เหยียดแขนขวาข้ามศีรษะไปทางด้านซ้าย และกลับสู่ท่าตัวตรง
ทำสลับซ้ายขวา ข้างละ สิบสอง ครั้งต่อเซต พัก สิบ วินาที ทำ หนึ่งถึงสอง เซต ประโยชน์ที่ได้รับยืดเหยียดกล้ามเนื้อลำตัว ระบบการหายใจและไหลเวียนโลหิตกลับสู่ปกติ คุณแม่ตั้งครรภ์ต้องแข็งแกร่ง จะทำให้ทั้งแม่และทารกในครรภ์แข็งแรงตลอดไปค่ะ